สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ครับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาสรุปเรื่องของกริดสตาร์ทนะครับการ qualify คิว หนึ่ง คิว สอง เสร็จสิ้นกันไปเมื่อสักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะฮะโอ้หลายๆคนก็ตกตะลึงนะครับก็เรียกว่าเป็นการคว้า pole แบบหักปากกาเซียนของเสี่ยแฟบ Fabio Quartararo นะครับสามารถที่จะกดเวลากลายเป็นสถิติใหม่ของสนามได้สำเร็จเฉือน Marc Marquez ไปนะครับก่อนหน้านั้นมาร์คก็ไปกดเวลาทำลายลงไป การคว้า pole ครั้งนี้ของควาตาโร่นั้นก็เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายนะครับนี่คือ pole ที่เป็นสถิติสนามใหม่ในเฮเรส นี่คือ pole ครั้งแรกนะครับในรอบกว่า สาม ปี ตั้งแต่ สองพันยี่สิบสอง ที่มันดาลิกาสตรีทเซอร์กิตในอินโดนีเซีย จากวันนั้นจนถึงวันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ วันนะฮะที่ไม่เคยออกสตาร์ท grid แรกหรือว่าการคว้า pole มาสำเร็จในเฮเรส สองพันยี่สิบห้า ฤดูกาลนี้นะครับเป็นการออกสตาร์ทแถวหน้าเนี่ยสองสนามติดกันเลย ในก่อนหน้านู้นที่ลูเซลกาตาเมื่อสองสัปดาห์ก่อนก็ออกสตาร์ท grid ที่สามครับ แล้วก็มาในรอบนี้ก็มาทำสำเร็จได้ เส้นทางก็ต้องบอกว่าไม่ได้โรยด้วยกลีบดอกไม้นะฮะทุกคน เส้นทางที่จะต้องฝ่าฟันมาทุกคนทราบดีใช่ไหมว่าการฝึกซ้อมนะฮะในทุกรอบการลงสนามเนี่ยควาตาโร่ไม่ใช่ดาวเด่นนะครับ เป็นการแย่งชิงกันเองระหว่าง Ducati โดยเฉพาะสองพี่น้องมาเคสเนี่ย ชัดเจนเลยนะครับแต่ควาตาโร่เหมือน ภาษาบ้านเราเขาเรียกอะไรเหมือนประมาณมวยซุ่มเหมือนประมาณม้ามืดทำนองนั้นคืออาจจะมีการฝึกซ้อมที่ดีในระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ใช่ระดับที่จะมาต่อกรกับ Ducati อันนี้ผมพูดแค่ในการลงสนามก่อนหน้านี้ครับ แต่พอการ qualify นะฮะก็สามารถที่จะเข้ามาใน คิว สอง ได้แบบไม่ต้องปั้นเนื้อปั้นตัวมากนักเหมือนกับในปีที่ผ่านมา แล้วก็จะมีความเร็วอยู่ run อยู่ สองรอบ ก็คือก่อนหน้าที่จะมามีรอบนี้เนี่ย มันเวลามันนิดเดียวนะครับแล้วเวลามันพอเหลือแล้วยางมันก็กำลังอยู่ในจุด peak ก็ไม่มีข้อผิดพลาดครับ คือรอบแรกนั้นรู้สึกว่าจะไปผิดพลาดในใน sector ที่สามฮะ แล้วก็ทำได้ดีใน sector ที่สี่ แต่ปรากฏว่าในรอบที่เรียกว่าคว้า pole ได้เนี่ย ไปกลบจุดอ่อนใน sector ที่สามได้ sector ที่สามก็จะอยู่ในระหว่างโค้งที่หกลงมานะครับอ่าหก เจ็ด แปด เก้าพวกนี้ก็จะเป็นโค้งแบบโค้งความเร็วยาวๆซึ่งก็เป็น จุดที่ เอ็ม วัน ก็น่าจะเข้าทางแต่รู้สึกว่าเพราะอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันไปพลาดในรอบก่อนหน้านั้นแกก็พลาดนิดเดียวฮะมันมันไม่ใช่เวลาที่พอจะเป็น pole แต่พอมา รอบที่สองนะครับวิ่งมาเนี่ยยางกำลังยังไม่เลยจุด peak เนี่ยมันก็พอเหมาะพอเจาะนะครับก็แสดงความยินดีกับอัลเจโบด้วยนะฮะบอกไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆฮะ การแข่งขันผลจะออกมาเป็นอย่างไรนั่นก็เป็นอีกเคสหนึ่ง เข้าใจดีนะครับว่าโอเคละเรื่องของการแข่งขันศักยภาพของรถการวิ่งยาวๆยามาฮ่ากับดูคาติหรือกับค่ายอื่นก็เทียบเทียบกันดูแล้วกันตามที่พวกเราได้เห็น แต่เขาเร็วที่สุดในการ qualify เราก็ควรจะปรบมือชื่นชมเขานั่นแหละ ให้กำลังใจกับคนที่ประสบความสำเร็จในขณะเดียวกันคนที่พลาดพลั้งก็ส่งกำลังใจให้ ก็เป็นประมาณนั้นนะครับถึงจะว่าจะถือว่าเป็นการเชียร์ที่ดูสวยงามกันไปอ่ะผมไล่เลียงนะครับกริดสตาร์ทนะครับคันแรก Fabio Quartararo คันที่สอง Marc Marquez คันที่สามฟรานเชสโกบันยายานี่คือสามคนบนแถวแรกนะครับแล้วก็คันที่สี่เป็นอเล็กซ์มาเกสคันที่อ่าคันที่สี่เป็นฟรังโกมอร์เบเดลี่ขออภัยนะครับคันที่ใช่หรือเปล่าคันที่ห้าเป็นอเล็กซ์มาเกสนะครับแล้วก็คันที่ อ่าไม่ใช่ครับคันที่สี่เป็นอเล็กซ์มาเกสคันที่ห้าเป็นมอร์เบเดลี่โอ้ตื่นเต้นนะครับขออภัยคันที่หกเป็นมาร์วิวิญญาเลสนะครับคงต้องดูต่อแล้วล่ะนะจำไม่ได้ครับ อ่ะนี่คือ แถวที่สามนะครับคันที่เจ็ด แปด เก้านะครับคันที่เจ็ดเฟอร์มินอเดแกรคันที่แปดเป็น ดิกเจียครับคันที่เก้าเป็นโจอันเมีย แล้วก็แถวที่ สี่นะครับคันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองคันที่สิบโยฮันซาโก้คันที่สิบเอ็ดมาโกเบเชกี้แล้วก็คันที่สิบสองเปโดรอคอสตา สองคนที่เอาตัวรอดมาจาก คิว หนึ่ง ได้นะฮะก็คือ เบเชกี้นะครับมาโกเบเชกี้กับมาร์วิวินยาเลสเอาตัวรอดมาได้ ก้องสมเกียรติจันทรารู้สึกว่าจะออกสตาร์ทคันที่ น่าจะเป็น คันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะฮะ คันที่ยี่สิบเอ็ด อ่าอยู่หน้าลอเรนโซซาโดริอยู่หน้าอเล็กรินส์ครับ อ่ากล้องก็ลุ้นกันไปนะครับ เอานะครับออกมาเป็นในแบบนี้นะฮะกริดสตาร์ทออกมาในแบบนี้มีโอกาสจะหวังอะไรได้ยังไงกันหรือเปล่ากับ sprint sprint race ย้ำนะครับสองทุ่มตรงคืนนี้สโปทีวีสองแล้วก็ ที เอ็น ที Sport สองเนี่ยก็ไปรอเลยครับไปรอก่อนสักสิบนาทีได้ก็จะดีนะฮะเพราะว่าผู้บรรยายก็จะได้ให้ข้อมูลวิเคราะห์อะไรให้เราฟังกันไปสะดวกช่องไหนสัญญาณช่องไหนมันแรงมันเร็วก็ไปตรงนั้นกันเลย นะครับการแข่งขันในวันนี้เข้าใจว่าก็น่าจะต้องระวังกันเต็มๆแหละทุกคนได้เห็นใช่ไหมว่าการฝึกซ้อมในทั้ง เอฟ พี สอง ซึ่ง Marc Marquez เร็วสุดครับ อ่าแล้วก็การ qualify ทั้งสองรอบเนี่ยโอ้โหนะฮะการล้มนี่เยอะเลยผมเนี่ยจำไม่ได้ครบหรอกครับว่าใครกันบ้างล้มนี่นะฟรานเชสโกบัญญาญาก็ล้มครับ เปโดรคอสตาอย่างนี้ อ่ามอร์เบเดลี่อย่างนี้มอร์เบเดลี่เนี่ยล้มจนธงแดงนะ อ่าล้มจนธงแดงนะครับในโค้งที่สี่ตรงนั้นมันเป็นกำแพงลมกำแพงโฟมครับ แม้ว่ามันจะเป็นโฟมที่ซับน้ำหนักได้ดีเนี่ย แต่นะครับความหวาดเสียวของมันก็คือมันพุ่งไปแล้วมันจุกเนี่ยนะ โค้งที่สี่มันจะเป็นเป็นโค้งความเร็วสูงครับ อ่าโค้งที่สี่รู้สึกว่าซัดมาเนี่ยร้อยสาม ร้อยสี่ได้สบายเลยนะ ดังนั้นถ้าหลุดตรงนี้ไปเนี่ยมันจะพุ่งเข้าไปคือกรวดเนี่ยเอาไม่อยู่นะครับยังไงก็ต้องไปหยุดอยู่ที่กำแพงโฟม ซึ่งจุดที่หวาดเสียวแบบนี้ก็คือสมมติว่าถ้าอันนี้ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะแต่แต่แค่เล่าให้ฟังให้เห็นภาพว่าจุดที่หวาดเสียวคือถ้านักแข่งไปประสบอุบัติเหตุแล้วไปรออยู่ แล้วรถมันไหลมาก๊อปปี้อีกทีนึง อันนี้จะจะคล้ายๆกรณีของที่โปรตุเกสนะครับเมื่อสองปีก่อนทุกคนจำเหตุโปรเอสปาการโรได้ไหมฮะหมายเลขสี่สิบสี่ตอนนั้นนะ นี่แหละครับถึงได้บาดเจ็บยาวนานหายไป เจ็ดแปด สนามเนี่ยฮะก็เพราะอย่างนี้แหละ อ่าก็คือไหลไปปุ๊บเราไปรออยู่แล้วรถก็ไหลตามมาแล้วปั้งอัดก๊อปปี้ไปเลย แต่ก็ดีนะครับที่แฟรงกี้เองก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะครับเข้าตรวจร่างกายแล้วก็กลับมาลงสนามกันได้ แต่นะครับหนึ่งในคนที่ล้มอีกคนหนึ่งอเล็กรินส์ก็ล้มในที่นี่ฮะตามจริงรินส์นั้นล้มไปสองหนครับแต่หนที่สองรู้สึกว่าเจ็บระดับหนึ่งเลยครับ อ่ารู้สึกว่าเหมือนเดินจุกๆเดินกระเพกกระเพกเลยเมื่อเทียบกับคนอื่นที่เขาล้มนะ รินส์ไปล้มในจุดที่แฟรงกี้ล้มนั่นแหละ ไหลไปแล้วก็อัดต้มเข้าไปอย่างที่บอกไปที่นี่มันมันเอ่อ ความเร็วมันสูงฮะ กรวดมันก็ไม่สามารถจะยั้งอะไรได้นะครับก็ไปแล้วก็เลยทำให้รินส์ออกมาเนี่ยรู้สึกว่าเหมือน จะขับได้หรือไม่ได้ยังไงไม่รู้คือกล้องไม่ไม่ได้ฉายไปนะครับแต่กว่าจะมาลงได้เนี่ยผมเข้าใจว่ามีผลแน่นอนครับกับเรื่องของอาการ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีก่อนหน้านั้น แน่ๆล่ะ มีหลายคนนะครับที่ล้มนะครับอันนี้ผมอาจจะพูดอาจจะบอกมาไม่ได้หมดทุกคนแต่ถ้าใครที่ได้ดูพร้อมๆกันกับผมในการฝึกซ้อมในทุกรอบเนี่ยจะได้เห็นเลยนะฮะว่ามันมีทุกโค้งเลย ไม่ว่าจะเป็นโค้งสุดท้ายโค้งที่สิบสามอย่างเงี้ยนะครับ Quartararo ก็ล้มไปในเมื่อวานนี้ด้วย อ่าโค้งที่เก้าก็ล้มในในวันนี้บางคนก็ล้มโค้งที่หกโค้งที่เจ็ดอย่างเงี้ยโค้งที่สี่โอ้นะครับ คืออย่างที่ผมมักจะพูดไปบ่อยๆว่านี่คือสนามปราบปราบเซียนครับ มันเป็นสนามที่ คือเต็มไปด้วยอะไรที่แบบการล้มเนี่ยทุกคนได้ดูนะฮะว่า slow motion ให้ฉายให้ดูเนี่ยเหมือนอยู่ๆหน้าพับไปดื้อๆเลยครับเหมือนไม่มีอาการอะไรเลย อ่าถ้าแบบว่ามาแบบ เบรกซะจนแบบว่าเกินไปเนี่ยอันนั้นพอเข้าใจได้นะฮะ อ่ากรณีของของหลายๆคนนะของเพโก้กรณีของอาคอสตาอย่างเงี้ย มาอยู่เอียงไปหน่อยเดียวอ่ะพับไปแล้ว นี่แหละครับ setting ยางรู้สึกว่าจะเป็น medium soft ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าการแข่งขันในคืนนี้จะใน รอบ sprint สองทุ่มซึ่งก็จะตรงกับเวลาในที่นู่นก็ช่วงบ่ายๆนะฮะอุณหภูมิก็น่าจะสูงขึ้นน่าจะอีกนิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับเมื่อวานนี้ setting ยาง medium อาจจะเป็น อาจจะเป็นพระเอกอยู่เหมือนกันแต่การแข่งขันมันอยู่แค่สิบสองรอบครับใน sprint เนี่ย เมื่อวานรอบแรกเราได้เห็นนะครับนักแข่งบางคนเอายาง hard ลงไปซ้อมด้วยฮะแต่แต่ส่วนน้อยครับส่วนน้อย อ่าแต่แต่ hard จะมีไหมล่ะ สิบสอง รอบมันก็มันก็ไม่ได้มากมายเนาะแต่ถ้าพรุ่งนี้มันจะเป็น ยี่สิบสี่ รอบนั้นก็จะลุ้นอีกทีนึง เพราะว่าพรุ่งนี้ยังคงเหลือการ warm up นะครับอยู่อ่าประมาณบ่ายสองกว่าสิบนาที อันนี้จะเป็นเป็นสุดท้ายจริงๆนะครับที่นักแข่งจะได้เก็บข้อมูลกันไปนะฮะ ก็มารอดูกันนะครับว่า setting ยางจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราจะได้ลุ้นเรื่องของอุบัติเหตุนี่แหละผมบอกไว้เลยนะครับ ที่นี่ไม่เคยทำให้ ให้ให้เพี้ยนไปจาก ไปจากเดิมเลยในแต่ละปีก็คืออุบัติเหตุจะเกิดขึ้นเยอะ คนที่ประคับประคองบางทีแบบได้คะแนนมาแบบงงๆเลยนะจะบอกให้ได้อันดับดีๆมาแบบงงๆเลย ก็ไม่ได้จะไปดูถูกนะครับว่าเฮ้ย ควรจะแซงเพื่อเอาคะแนนมันมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น เอาเป็นว่าก็คือใครประคับประคองให้จบการแข่งขันได้ก็ถือว่ามีความสามารถระดับหนึ่งในที่นี่ เป็นสนามที่หักปากกาเซียนมาเยอะนะครับ ในทุกรอบตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้นะก็ตามสภาพที่ได้เห็นใช่ไหมครับว่ามันพร้อมที่จะมีจุดเปลี่ยนในหลายๆโค้ง ทางตรงไม่ยาวก็จริงนะฮะแค่หกร้อยหน่อยๆเนี่ย แต่นั่นแหละครับว่าเป็นสนาม stop and go เป็นสนามที่บิดแล้วไปบิดแล้วไปเบรกแล้วหยุดเบรกแล้วหยุดเนี่ย อันนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าก็จะมีจุดเด่นจุดด้อยนะครับที่ต่างกัน ไอ้จุดด้อยเนี่ยมันก็คงล้มกันหลายค่ายหลายคัน จุดด้อยมันก็คงจะเรื่องของยางเรื่องของสภาพพื้น track เรื่องของความแคบ racing line มันอาจจะไม่ได้แบบแบบว่าเหมือนกับสนามอื่นๆนะฮะแค่ สิบเอ็ด เมตรเนี่ย บางทีเข้าผิดมันก็กลัวที่จะหลบกลัวที่จะหลุดไปอย่างเงี้ยพลิกหน่อยเดียวมันก็พร้อมที่จะเกิดอะไรเซอร์ไพรส์ได้ นะครับทุกคนเนาะเอาไปลุ้นกันนะครับย้ำสโปทีวีสองแล้วก็ ที เอ็น ที Sport สองนะครับคืนนี้จะเป็นอย่างไรแล้ว หลังจากนั้น ฟ้าฝนน่าจะเป็นใจหรือเปล่าหวังว่านะครับจะมาไลฟ์สด ไม่มั่นใจว่าจะเป็นที่นี่หรือว่าจะเป็นใน Facebook เอาเป็นว่าวันนี้ สองทุ่มใช่ไหมสองทุ่มครึ่งก็น่าจะจบครับกิจกรรมสำหรับ Sprint Race ประมาณสักสองทุ่มสี่สิบเอาไม่เกินสามทุ่มแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกัน มาฉลองความสำเร็จให้กับใครก็ไม่รู้หรอกในตอนนี้ ให้กับ เก้า คนที่จะมีโอกาสมีสิทธิ์ได้แต้มใน Sprint Race วันนี้นะครับ จะเป็นใครก็ค่อยมาเจอกับผมได้ใครว่างนะครับ ประมาณใกล้ๆสามทุ่มสักหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่เจอใน YouTube ก็ไปเจอใน Facebook Fanpage นะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ